ชนญาติโยมทั้งหลาย ซึ่งในวันนี้ เป็นวันวิสาขบูชา ในภาคเย็นนี้เราก็จะมีการเดินเทียนเวียนทักษิณาวัตร โดยเรียนเชิญท่านประธานก็คือพระท่านสมศักดิ์ปริศนานันทกุล จุดธูปเทียนบูชาพระและท่านในอำเภอคือท่านวิชัยตั้งคำเจริญ จุดเทียนน้ำมนต์ที่ โอ่งน้ำมนต์ของหลวงพ่อพระบัญชายนุ่ม สาธุชนญาติโยมทั้งหลาย ก็ตั้งจิตตั้งใจ ในการที่จะมาประกอบพิธีเดินเทียนเวียนทักษิณาวัตร ในวันวิสาขะเป็นการรำลึกนึกถึง การประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งกล่าวกันว่าวันนี้เป็นวันของพระพุทธ ในศาสนาเรามีวันพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ วัน มาฆบูชาที่ผ่านมา เป็นวันที่พระองค์ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ก็มีหลักธรรม คำสั่งสอน ที่เราได้คุ้นเคยก็คือ ไม่กระทำชั่วทำความดีแล้วก็ทำใจให้ผ่องแผ้ว มาวันวิสาขบูชามีเหตุการณ์3ประการ คือการ ประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน การประสูติของพระองค์นั้น แปลกกว่าบรรดาบุคคลทั้งหลาย เพราะพระองค์ทรงประสูติมาแล้วได้กล่าวอภิสวาจาว่า จะเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย แล้วหลังจากนั้นพระองค์ก็ได้แสวงหา ซึ่งหลักธรรมที่จะเป็นเครื่อง ตัดซึ่งวัฏฏะคือการเวียนว่ายตายและเกิด โดยการสละ ราชสมบัติทั้งหลายที่จะพึงมีพึงได้ แล้วออกบวช จนประพฤติปฏิบัติได้ บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ซึ่งเป็นวัน 15 ค่ำกลางเดือน 6 ก็คือวันวิสาขบูชา และ เป็นวันที่พระองค์ทรง ปรินิพพาน การปรินิพพาน ของพระองค์นั้น หลังจากการตรัสรู้ การตรัสรู้หลักธรรมที่ เราญาติโยมทั้งหลายได้คุ้นเคยก็คือเรื่องของ อริยสัจ อริยสัจที่กล่าวถึงมรรคมีองค์8ก็คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ คือมีความเห็นชอบ มีความดำริชอบ มีการงานชอบ มีอาชีพชอบ มีความภาคเพียรพยายามชอบ และมีความระลึกชอบ ตั้งใจชอบ นั่นคือหลักของ มรรคแปด มรรคซึ่งมีองค์แปด เป็นวิถีในการให้เราได้ข้อคิดในการดำเนินชีวิต เป็นหลักธรรมที่พระองค์ทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็คือ อัญญาโกณฑัญญะเป็นต้น อัญญาโกณฑัญญะเพียงได้ฟัง บทสวดหรือคำที่มีอยู่ในบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรว่า ยังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมัง สิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นก็มีความดับไปเป็นธรรมดา เป็นเหตุเป็นผลมีความเข้าใจ เกิดดวงตาเห็นธรรม ความเข้าใจเกิด วันนี้เราก็จะเจริญในบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายได้ย้อนระลึก เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจ และเป็นวันที่พระองค์ทรงปรินิพพานดังที่กล่าวไว้ในเบื้องต้น พระองค์ก็ยังตรัส ปัจฉิมโอวาทเป็นการเตือนเราท่านทั้งหลายว่าวยธรรมาสังขาราอัปมาเทนะสัมปาเทถะว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์บุคคลอื่นหรือประโยชน์ส่วนรวมให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท หรือจะกล่าวอีกนัยยะว่ายังสัมมาปฏิบัติให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท นี่คือเป็นหลักวิธีการเป็นคำสอน เราก็ต้องนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราให้ได้ โดยหลักคำสอนทั้งหลายทั้งปวง เราก็มาสรุปว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องพึงศึกษาทำความเข้าใจ เรียกว่า ในชีวิตของเรานั้นควรจะทำความเข้าใจศึกษาให้ เกิดมีขึ้น ก็คือเรื่องของศีลสมาธิและปัญญา ศีลคือการรักษากายวาจาของเราให้เป็นไปโดยความเรียบร้อย ซึ่ง บุคคล มีความเป็นปกติ ไม่ไปละเมิดสิทธิบุคคลอื่นๆ ก็ชื่อว่ารักษาศีล หรือความสำรวมระมัดระวังก็ชื่อว่าศีล การไม่ก้าวล่วงก็ขึ้นชื่อว่าศีล ฉะนั้นศีล ที่สาธุชนญาติโยมทั้งหลายได้สมาทาน5ข้อหรือ8ข้อ เราสรุปอยู่ที่กายกับวาจา ควบคุมกายวาจาให้เรียบร้อย ก็ขึ้นชื่อว่าเราได้รักษาศีล เมื่อมีศีล เราก็จะมีคุณสมบัติที่จะรองรับธรรมที่สูงยิ่งขึ้นไปก็คือสมาธิและปัญญา ซึ่งสมาธิความตั้งมั่นปัญญาคือความรอบรู้มีความสำคัญในการนำมาพัฒนาชีวิต ในการดำเนินชีวิตเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆที่มีเข้ามาในชีวิตของเรา ฉะนั้นทุกคนนั้น มีวิธีการที่จะ ดำเนินชีวิต ทุกชีวิตนั้น มีทั้งความสุขและความทุกข์ เมื่อสุขเกิดขึ้นเรารู้สึกสบาย เมื่อทุกข์เกิดขึ้น เราจะผ่าวิกฤตได้อย่างไร เราก็ต้องใช้ปัญญา ในวิกฤตจะมีโอกาส ตัวปัญญาจะเป็น ตัวชี้วัดที่จะทำให้เรานั้นมีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินชีวิต ฉะนั้นวันนี้ สาธุชนญาติโยมทั้งหลาย มีความตั้งใจในการมาเดินเทียนเวียนทักษิณาวัตร ในวันวิสาขบูชาก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้กล่าวคำ